six Duck present ตำนานรักดอกเหมยพิศวาส เรื่องราวเริ่มต้นในมณฑลชิงเหอ มีสาวงามเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งมณฑล เธอมีนามว่าจินเหลียน เธอไปที่หมายตาหมายใจหนุ่มน้อยใหญ่ จนไปโดนตาผู้มีอำนาจคนหนึ่ง เขาชื่อว่าซีเหมิน เขามีตำแหน่งไปถึงผู้สำเร็จราชการ ซีเหมินเห็นร่างกายอันสวยงามของจินเหลียน ก็เกิดอยากจะได้เธอมาครอบครอง แต่ป้าหวังก็ขัดไปว่า หากเป็นคนอื่นก็คงจะได้ตัวมาแบบไม่ยาก แต่จินเหลียน เธอนั้นแต่งงานแล้วกับต้าหลัง เขาเป็นพ่อค้าขายขนมเปี๊ยะ ซีเหมินได้ยินก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ป้าหวังเลยบอกไปว่า ต้าหลังมีน้องชายชื่อว่าต้าสง เขามีตำแหน่งเป็นถึงมือปราบ เธอเลยไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง ซีเหมินเลยหยิบเงินออกมายั่วเธอ จนสุดท้าย ป้าหวังก็ทนกินเงินไม่ไหว เธอเลยจะช่วยซีเหมินให้ได้ตัวสาวงามอย่างจินเหลียน เอามาไว้ครอบครองให้จงได้ ที่บ้านของจินเหลียน วันนี้ต้าสงเขาดื่มหนักจนเมาแบบเต็มคาราเบล ลูกน้องเลยพาเขากลับมาส่งที่บ้าน จินเหลียนเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปดูแลน้องสามีเป็นอย่างดี เธอเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับเขา แต่ด้วยความที่ต้าสงเป็นหนุ่มหล่อ handsome ลำบึกทำให้จินเหลียนเกิดหวั่นไหวจนเก็บทรงไม่อยู่ แต่ก็ยังดีที่ตอนนั้นต้าหลังผู้เป็นสามีกลับมาพอดี เขาเป็นชายเตี้ยขาสั้น แถมยังฟันเหยินขาเป๋หลังค่อม มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ผิดกับโฉมงามอย่างจินเหลียน ที่เป็นสาวสวยราวกับนางฟ้านางสวรรค์ หลังจากนั้นต้าหลังเข้าไปดูอาการน้องชายเสร็จแล้ว เขาก็รีบพาภรรยาเข้ามาในห้องนอน และบอกเธอว่าเขาซื้อเสื้อในตัวใหม่มาให้เธอ และอยากให้เมียรักลองถอดใส่ดู ต้าหลังพอได้เห็นสิ่งสวยงามแบบเต็มตา ก็เกิดสู้ซ่าผงาดงำขึ้นมาทันที เขาลงมือบรรเลงเพลงรักอย่างมูมาม จนทำให้ต้าสงสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาทนฟังไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ก็จะลุกมาเอาน้ำราดตัวเอง เพื่อดับไฟราคะที่เริ่มก่อตัวขึ้น วันถัดมา ต้าหลังหาบขนมเปี๊ยะออกไปขายตามปกติ ชาวบ้านทั่วทั้งตลาด พากันร้องเพลงบูลลี่ต้าหลัง ชายอัปลักษณ์ที่ได้เมียสาวแสนสวย แต่ถึงอย่างนั้น ต้าหลังก็ไม่เข้าใจความหมายอยู่ดี จนเขาได้เจอกับพ่อค้าขายแป้งผัดหน้า ต้าหลังเรียกเขาว่าพี่หุย และถามถึงเพลงที่ชาวบ้านพากันร้อง พี่หุยเลยจะพาต้าหลังไปหาต้นตอของเรื่อง แต่จังหวะนั้นมีนักโทษถูกแห่ประจานผ่านมาพอดี พวกเขามีความผิดฐานคบชู้กับเมียชาวบ้าน ต้าหลังรู้สึกเป็นกังวล จนจินตนาการไปว่าเป็นน้องชายกับภรรยาของเขาที่กำลังถูกแห่ประจานอยู่ พี่หุยเรียกเขาจนได้สติกลับมา และก็เป็นว่านฉวน ลูกน้องคนสนิทของซีเหมินที่เป็นคนปล่อยข่าวลือว่าจินเหลียนแอบมีสัมพันธ์ลับๆกับต้าสง น้องชายแท้ๆของเขา ซึ่งเรื่องทั้งหมดมันก็คือแผนการของซีเหมินนั่นเอง ต้าหลังพอรู้ตัวคนปล่อยข่าว ก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะเอาเรื่อง แต่ด้วยสภาพของเขาทำให้ใส่เดี่ยวสู้ว่านฉวนไม่ได้หนำซ้ำยังโดนพี่หุยที่จะเข้าไปช่วยพลาดท่าฟาดโต๊ะไปโดนเขา จนหัวแตกสะบักสะบอมเลือดอาบ หลังจากนั้นต้าหลังหอบสังขารกลับมาที่บ้านจินเหลียนเห็นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นต้าหลังต่อว่าเธอก็เพราะเป็นเพราะเธอนั่นแหละมีคนปล่อยข่าวลืออยู่ในเมืองว่าเธอแอบมีสัมพันธ์ลับๆกับน้องรองจินเหลียนพอได้ฟังก็บอกจะให้น้องรองไปจัดการคนพวกนั้นแต่ต้าหลังก็ห้ามเอาไว้เพราะรู้ว่าน้องชายตัวเองเป็นคนใจร้อนและอาจจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตเอาได้และอยู่ๆว่านฉวนคู่กรณีก็เข้ามาในบ้านเขาคารวะขอโทษเป็นการใหญ่และขอให้ทั้งคู่ยกโทษให้กับเขาด้วยก่อนที่ซีเหมือนจะเดินเข้ามาและบอกกับสองผัวเมียว่าเขาจะเป็นคนลงอาญาว่านฉวนเองเขาสั่งให้ว่านฉวนไปที่กองอาญาและให้นายอำเภอสั่งโบยห้าสิบไม้สองผัวเมียดีใจมากที่พวกเขาจะได้รับความเป็นธรรมซีเหมือนแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้สำเร็จราชการและขออภัยกับการกระทำของลูกน้องด้วยเขามีร้านยาอยู่ตรงประตูตะวันออกหากต้าหลังต้องการยารักษาตัวก็ให้ไปสั่งเอาได้เลยเขาจะไม่คิดเงินก่อนจะหันมาสบตากับจินเหลียนและพูดคุยกับเธอด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ หลายวันผ่านไปต้าส่งเข้ามาล่ำลาพี่สะใภ้พอเขาต้องคุมตัวนักโทษไปที่เมืองหลวงและอาจจะต้องไปนานถึงหกเดือนด้วยกันจินเหลียนเลยบอกว่าเธอสังหรณ์ไม่ค่อยดีหากเสร็จงานแล้วขอให้ต้าส่งรีบกลับมาและจริงๆแล้วทั้งสองคนเคยเป็นคู่รักกันมาก่อนแต่พอถึงวันแต่งงานเข้าหอกลับเป็นต้าหลังพี่ชายของเขาได้ครอบครองตัวเธอตามประเพณีทางด้านป้าหวังเธอมาหาซีเหมินที่จวนเธอมาบอกข่าวดีเกี่ยวกับจินเหลียนซึ่งซีเหมินก็กำลังมีความสุขอยู่กับบรรดาเมียเมียหนึ่งในภรรยาของซีเหมินถามว่าท่านพี่จะไปยุ่งกับเมียชาวบ้านอีกแล้วเหรอไม่กลัวบาปกรรมบ้างหรือไงแต่ซีเหมินไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเขากลับบอกว่าการไปยุ่งกับเมียชาวบ้านมันคือพรสวรรค์ของเขาจากนั้นแผนการก็ได้เริ่มต้นขึ้นป้าหวังหลอกให้จินเหลียนมาหาเธอที่บ้านโดยแซงทำเป็นว่าจะให้จินเหลียนช่วยแก้ชุดให้หน่อยจากนั้นซีเหมินก็ทำทีเดินเข้ามาและแซงทำไปเรียกป้าหวังว่าแม่บุญธรรมพร้อมกับบอกว่าเขากับจินเหลียนเคยได้เจอกันแล้วครั้งหนึ่งก่อนจะพูดจาเกี้ยวพาราสีเธอจนจินเหลียนเขินจนหน้าแดงป้าหวังเลยชวนทั้งคู่อยู่กินเหล้าด้วยกันแม้จินเหลียนจะปฏิเสธแต่ป้าหวังก็พยายามหว่านล้อมเธอไว้และบอกว่าตอนนี้ต้าส่งไม่อยู่คบหาซีเหมินไว้คอยช่วยเหลือจะได้ไม่มีใครกล้ามารังแกเธออีกหลังจากนั้นทั้งสามคนก็กินดื่มกันอย่างเต็มที่ซีเหมินส่งสัญญาณให้ป้าหวังออกไปจากห้องป้าหวังก็แซงบอกว่าจะไปเติมเหล้าปล่อยให้จินเหลียนกับซีเหมินอยู่กันตามลำพังสองต่อสองก็ถามเธอว่าได้ยินมาว่าสามีของเธอสูงไม่ถึงสี่ฟุตแถมยังหลังค่อมตาแดงฟันเหยินแต่อาซ้อสวยดังเทพธิดาไม่รู้ว่าส่วนอื่นจะสวยแบบนี้หรือเปล่าพร้อมกับจะเข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่แต่จินเหลียนกลับรีบลุกหนีไปซีเหมินเลยบอกว่าคนทั่วทั้งมณฑลต่างรู้ดีว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเธอที่จะได้สามีอัปลักษณ์แบบนี้แต่จินเหลียนบอกว่าเธอแต่งงานแล้วทุกอย่างเป็นไปตามสวรรค์ลิขิตแต่ก็ไม่อาจต้านทางแรงปรารถนาได้และในระหว่างกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มป้าหวังก็เข้ามาเห็นพวกเขาแบบจ่าๆเธอแซงทำเป็นไม่พอใจและบอกว่าทั้งคู่รักกันจริงเธอเองก็สนับสนุนด้วยซีเหมินบอกว่าเขารักจินเหลียนจริงๆเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนซีเหมินถอดรองเท้าจินเหลียนออกไปหนึ่งข้างเพื่อใช้เป็นพยานรักของพวกเขาทั้งคู่ ตกดึกคืนนั้นพี่ฮุยไปที่หอนางโลมเพื่อเอาของไปให้กับฮูหยินสามและเขาก็ได้เจอซีเหมินกับลูกน้องกำลังมีความสุขอยู่ในอ่างสุกี้หม้อรวมซีเหมินหยิบรองเท้าของจินเหลียนเอาขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนดูเพราะก็บอกว่าความแซ่บความอร่อยของจินเหลียนเธอนั้นเด็ดสารตีขนาดไหนทุกๆคำพูดของเขาพี่ฮุยก็ได้ยินมันทั้งหมดพอวันถัดมาพี่ฮุยก็รีบเอามาเล่าให้ต้าหลังฟังต้าหลังได้ฟังก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเพราะซีเหมินเป็นถึงขุนนางชั้นสูงแถมตั้งแต่อยู่กินกันมาจินเหลียนก็ไม่มีท่าทีจะนอกใจเขาเลยพี่หุยเลยพาต้าหลังไปที่บ้านของป้าหวังและยั่วให้เธอวิ่งตามเขาออกจากบ้านต้าหลังเลยสบโอกาสเขาแอบเข้ามาด้านในบ้านจนได้ยินเสียงร้องแห่งความสุขเขาเดินตามเสียงนั้นมาจนได้เห็นภาพบาดตาบาดใจทั้งคู่พอได้เห็นต้าหลังก็ถึงกับตกใจต้าหลังเข้าไปจะเอาเรื่องกับซีเหมินแต่กลับโดนเขาถีบจนกระเด็นออกมาเขาทั้งโกรธทั้งเสียใจก็จะบอกว่ารอให้ต้าส่งน้องชายของเขากลับมาก่อนเถอะพวกแกไม่มีวันได้ตายดีแน่ หลังจากนั้นจินเหลียนหอบสามีกลับมาที่บ้านก็จะออกมาซื้อยาที่ร้านของซีเหมินซีเหมินก็พูดเย้ยหยันเธอว่าจะรักษาต้าหลังไปทำไมเธอไม่อยากให้เขาตายหรือไงจินเหลียนเลยบอกว่าอย่าพูดแบบนี้อีกเพราะว่าหากต้าส่งกลับมาพวกเราสองคนต้องตายแน่ๆแต่ซีเหมินก็ไม่กลัวต้าส่งเป็นแค่มือปราบจะทำอะไรได้และบอกให้จินเหลียนไม่ต้องกลัวก่อนจะชวนเธอไปมีความสุขกันต่อที่บ้านแต่จินเหลียนก็ปฏิเสธและหยิบยาเดินออกจากร้านไปเมื่อกลับมาถึงบ้านจินเหลียนรีบเอายามาให้สามีกินแต่ต้าหลังก็ไม่ยอมกินเพราะกลัวว่ามันจะเป็นยาพิษต้าหลังยังไม่หายแค้นเขาบอกว่าถ้าต้าส่งกลับมาพวกแกสองคนได้ตายแน่จินเหลียนขอโทษและขอร้องเขาว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้ต้าส่งรู้เลยถ้าต้าส่งไปฆ่าซีเหมินทุกคนก็จะเดือดร้อนมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆแต่ต้าหลังก็ไม่สนใจจินเหลียนเลยจะฆ่าตัวตายเพื่อให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงซะแต่ต้าหลังก็ห้ามเธอเอาไว้ทันเขายอมใจอ่อนและจะเชื่อฟังในสิ่งที่ภรรยาพูดและขอร้องให้เธออย่าไปเจอซีเหมินอีกจินเหลียนเธอรับปากก็จะเอายาให้สามีกินแต่หลังจากกินไปได้ไม่นานต้าหลังก็มีอาการปวดท้องขึ้นมาเขาก็เสือกกระสนและบอกว่าห้ามยุ่งกับต้าสงเด็ดขาดก่อนที่เขาจะขาดใจตายคาที่ ทางด้านซีเหมินกับป้าหวังก็ถึงเวลาแผนขั้นต่อไปทันทีป้าหวังเดินเข้าไปในบ้านของจินเหลียนและทำทีเป็นตกใจที่ได้เห็นต้าหลังนอนตายอยู่กลางบ้านจินเหลียนบอกว่าต้าหลังโดนวางยาพิษและบอกว่าเป็นฝีมือของซีเหมินแน่ๆแล้วใครจะเชื่อในสิ่งที่จินเหลียนพูดเพราะซีเหมินเป็นถึงขุนนางเป็นถึงผู้สำเร็จราชการและคนในเมืองก็ซื้อยาจากร้านของเขาทั้งนั้นการที่จินเหลียนแต่งกับต้าหลังก็เหมือนกับดอกไม้ในกองขี้วัวพอคนที่เหมาะสมกับจินเหลียนก็น่าจะเป็นต้าส่งมากกว่าพอเธอได้ยินก็ถามว่าใครเป็นคนพูดป้าหวังบอกว่าตอนนี้คนเขาลือกันทั้งเมืองว่าเธอกับต้าส่งเป็นชู้กันการที่ต้าหลังโดนวางยาพิษใครจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของซีเหมินต่อให้จินเหลียนฆ่าตัวตายหนีความผิดกรรมทุกอย่างก็ต้องตกไปอยู่ที่ต้าสงทางที่ดีจินเหลียนไปขอความช่วยเหลือจากซีเหมินจะดีกว่าและให้บอกไปว่าต้าหลังหัวใจวายตายไปเองและก็รีบเผาศพสามีไปซะแค่นี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ทางด้านต้าสงที่เพิ่งจะเสร็จภารกิจกลับมาเขามาเดินตลาดอยู่ภายในเมืองเพื่อมาหาซื้อของขวัญไปฝากจินเหลียนจังหวะนั้นเองพี่หุยคาบเขาบอกเขาว่าตอนนี้ที่บ้านของเขาได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นต้าสงพอได้รู้เรื่องทุกอย่างก็ฟูมฟายร่ำไห้ออกมาเขาทั้งโกรธและเสียใจต้าสงกลับมาที่บ้านเขาร้องไห้อะไรตอนหน้าป้ายวิญญาณของพี่ชายต้าสงถามจินเหลียนว่าพี่ชายของเขาตายได้ยังไงเขาถามว่าทำไมต้องฆ่าพี่ชายเขาด้วยจินเหลียนไม่ตอบเธอบอกแค่ว่าฆ่าเธอให้ตายไปซะแล้วก็รีบหนีไปจากที่นี่แต่ตอนนั้นเองป้าหวังเดินเข้ามาพอดีต้าสงเลยถามว่าเธอเป็นใครเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายของเขาใช่ไหมป้าหวังเลยแสร้งทำเป็นร้องไห้เสียใจแต่ต้าสงก็รู้ทันจนสุดท้ายต้าสงคาดคั้นความจริงออกมาจนได้ป้าหวังสารภาพว่าซีเหมือนเป็นคนทำทุกอย่างก่อนที่ต้าสงจะลากป้าหวังไปหาซีเหมือนกับเขาพอมาถึงโรงเตี๊ยมป้าหวังเลยขอตัวจะกลับไปก่อนแต่ต้าสงไม่รู้จักหน้าตาของซีเหมินป้าหวังเลยบอกว่าซีเหมินจะมีรองเท้าของจินเหลียนติดตัวไว้เสมอต้าสงตะโกนถามว่าใครคือซีเหมินซีเหมินเลยสั่งให้ว่านฉวนล่อต้าสงไปทางอื่นพร้อมกับเอารองเท้าของจินเหลียนฝากให้ว่านฉวนเก็บเอาไว้ก็จะรีบเดินลงมาด้านล่างต้าสงปีไปหาเขาทันทีเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ซีเหมินซีเหมินนั่งอยู่ด้านบนต้าสงเห็นรองเท้าจินเหลียนอยู่ในมือว่านฉวนเขาเลยหลงเชื่อและกระโดดขึ้นไปอัดว่านฉวนจนว่านฉวนร่วงลงมาชั้นล่างก็จะโดนต้าสงกระโดดลงมาเหยียบซ้ำจนตายคาที่ ที่บ้านของจินเหลียนป้าหวังรีบคาบข่าวมาบอกเธอบอกว่าต่อไปไม่ต้องกลัวอีกแล้วเพราะต้าสงเพิ่งฆ่าคนตายตอนนี้ก็ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตจินเหลียนได้ฟังก็บอกไปว่าต้าสงจะตายไม่ได้ต้าหลังพี่ชายของเขาเพิ่งจะตายไปถ้าเขาตายไปอีกคนสกุลอูจะขาดคนสืบสกุลป้าหวังเลยบอกไปว่าหากจินเหลียนอยากจะช่วยเขาก็ต้องยอมซีเหมือนทุกอย่างจินเหลียนไม่อยากจะไปขอร้องเขาอีกแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอเลยตัดสินใจไปหาซีเหมือนที่จวนเพื่อขอให้เขาช่วยไว้ชีวิตต้าสงด้วยแต่ซีเหมือนก็ทำเป็นเล่นตัวไม่ยอมช่วยจนจินเหลียนบอกไปว่าเธอจะยอมปฏิบัติรับใช้ซีเหมือนไปตลอดชีวิตเพื่อชดใช้พระคุณที่ช่วยเธอในครั้งนี้ วันถัดมาจินเหลียนมาดักรอต้าสงที่กำลังถูกนำตัวไปส่งให้กับทางการจินเหลียนกล่าวขอโทษเขาและอยากให้ต้าสงเข้าใจเธอด้วยก็จะยื่นตะกร้าอาหารให้กับเขาแต่ต้าสงเขาโกรธจัดและอยากจะฆ่าเธอเขาเตะตะกร้าจนจินเหลียนล้มลงและให้ทหารรีบพาเขาไปจากตรงนั้นและหลังจากนั้นจินเหลียนก็ถูกแต่งเข้าบ้านของซีเหมินป้าหวังพาเธอเข้ามาด้านในเพื่อคารวะฮูหยินใหญ่และเมียรองทั้งหมดของซีเหมินจินเหลียนยกน้ำชาคารวะเหล่าเมียเมียเธอโดนกลั่นแกล้งต่างๆนานาก่อนที่ฮูหยินใหญ่จะสั่งให้ทุกคนเลิกแกล้งเธอและให้ป้าหวังพาเธอไปรอซีเหมินในห้องจินเหลียนเธอยังคงคิดถึงชายอันเป็นที่รักของเธออย่างต้าสงถึงแม้ว่าเธอจะแต่งงานเป็นรอบที่สองแล้วแต่หัวใจของเธอมันยังเป็นของเขาอยู่เสมอเธอตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเองแต่ซีเหมินก็เข้ามาห้ามเธอเอาไว้ได้ทันและอุ้มเธอพามาอีกห้องซีเหมินขู่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนคำให้การได้ตลอดแค่เขาเขียนคำร้องใหม่ต้าสงก็จะถูกประหารทันทีพอพูดจบเขาก็ลงมือบรรเลงเพลงรักชุดใหญ่ฉลองฮูหยินคนใหม่อย่างสาสมใจ รุ่งเช้าชุนเหมยสาวใช้ในบ้านเธอถูกส่งมารับใช้จินเหลียนจินเหลียนฟกช้ำไปทั้งตัวจากที่โดนแส้ฟาดเมื่อคืนนี้จังหวะนั้นฮูหยินใหญ่และฮูหยินคนอื่นๆพากันมาเยี่ยมจินเหลียนและบอกว่าให้ทนกับอารมณ์ของซีเหมือนเข้าไว้ที่เขาทำไปก็เพราะว่ารักและดูเหมือนว่าจินเหลียนจะเป็นที่โปรดปรานของเขาและหนังก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับคลิปนี้เป็นหนังภาคแรกนะครับยังเหลืออีกสี่ภาคด้วยกันถ้าทุกคนดูแล้วชอบอยากให้พี่เป็ดเล่าต่ออีกสี่ภาคก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแต่พี่เป็ดคิดว่าภาคนี้เด็ดดวงหวานเจี๊ยบที่สุดแล้วล่ะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ